สำหรับเหตุการณ์นี้นะคะได้รับความสนใจจากสื่อต่างชาติค่ะบางสำนักรายงานสดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณชรันทรโยธาสมุทรนะคะได้รวบรวมเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะติดตามจากรายงานค่ะ
BBC สื่ออังกฤษ รายงานเหตุจับกุมวัยรุ่นชายอายุ 14 ปี ก่อเหตุยิงที่ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนในช่วงเย็นวันนี้ มีผู้เสียชีวิต 3 คน ยังไม่มีการรายงานเหตุจูงใจในการก่อเหตุ สำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานคำให้สัมภาษณ์นักท่องเที่ยวที่อยู่ในเหตุการณ์
We see all the people run, run, run. We don't understand why it happened. And so we go after them. And after that, we hear a shots, very shots, and
Various shots,
very shots.
like lots of shots.
Like, yes,
How many?
like 6, 7 shots.
นักท่องเที่ยวคนนี้ระบุว่าผู้คนพยายามอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้น และเธอหลบอยู่ในร้านค้าภายในห้างราว2 ชั่วโมงก่อนที่จะออกมาได้ โจนาธานเฮดผู้สื่อข่าว BBC ประจำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเมินสถานการณ์ว่ารถพยาบาลเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุได้ยากลำบาก เพราะเป็นช่วงเวลาเย็นที่การจราจรหนาแน่น และห้างสยามพารากอนนับเป็นห้างสรรพสินค้าที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากที่สุดในเอเชีย เดอะมิลเลอร์ระบุว่าผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชน และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เกือบจะครบรอบ1 ปี เหตุกราดยิงที่ศูนย์เด็กเล็ก จังหวัดหนองบัวลำพู Daily Express ตั้งข้อสังเกตผู้ก่อเหตุสวมหมวกที่มีธงสัญลักษณ์อเมริกา อัลจาซีรารายงานการจับกุมผู้ก่อเหตุ พร้อมอ้างอิงคำให้สัมภาษณ์นักท่องเที่ยวจีนที่อยู่ในเหตุการณ์ ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว AP ระบุว่าเธอเห็นผู้คนวิ่งหนี มีคนตะโกนว่ามีเหตุยิง พร้อมเสียงสัญญาณเตือนภัยดัง และไฟฟ้าในห้างสรรพสินค้าดับ เธอเองเข้าไปซ่อนตัวเพื่อความปลอดภัย และสามารถออกจากพื้นที่ได้ อัลจาซีรายังระบุว่าไทยเคยเกิดเหตุยิงมาแล้ว ทั้งเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วที่อดีตตำรวจก่อเหตุที่ศูนย์เด็กเล็กจังหวัดหนองบัวลำพู และเมื่อ3 ปีที่แล้วเกิดเหตุกราดยิงที่จังหวัดนครราชสีมา Channel News Asia สื่อสิงคโปร์รายงานคำให้สัมภาษณ์ของอินทราซูฮาโจโนที่ปรึกษาด้านสื่อชาวสิงคโปร์ซึ่งกำลังเตรียมงานพบปะศิลปินระหว่างเกิดเหตุ ทำให้เธอและเจ้าหน้าที่พาผู้เข้าร่วมงานราว 300 คน ไปหลบในพื้นที่จัดงานก่อนที่จะได้รับแจ้งให้อพยพราว 6 โมงเย็นที่ผ่านมา อัลอาราบิยาสื่อซาอุดีอาระเบีย รายงานว่ามีผู้เสียชีวิต 3 คนจากเหตุยิง และผู้ก่อเหตุถูกจับกุม ไทย PBS ได้พูดคุยกับนักท่องเที่ยวต่างชาติในกรุงเทพมหานคร ถึงความกังวลต่อสถานการณ์
我第一个反应是会不会就是泰国人太大惊小怪，只是一个 <laughs> 变电箱爆炸，然后大家就跑出去。结果后来好像真的看到有人被逮捕，我就觉得哇，怎么会在光天化日之下发生这种事情？对啊，然后又看到新闻，就是往下滑，就有连结，好像一年前在那个北部的一个省份也有这种大规模枪杀。
ด้านเว็บไซต์แนะนำสถานการณ์ท่องเที่ยว Crisis 24 แนะนำให้นักท่องเที่ยวหลีกเลี่ยงบริเวณพื้นที่เกิดเหตุ จนกว่าเจ้าหน้าที่จะแจ้งว่าปลอดภัย ชลัญธร โยธาสมุทรไทย PBS รายงาน